เรื่องรีวิวที่มิวต้องสู้ในวันนี้
ดับเบิ้ลช็อคชีสครันช์เอาชาค่ะทุกคน อยากกินมาก อยากลองกินมานานแล้ว ขอลองกินชีสของเขาก่อนนะ นัวใช้ได้เลยนะ มีความเค็มปลายนิดนึงด้วย ลองดูดแบบ layer ช็อกโกแลตแบบเข้มข้นมาก ข้างบนมันจะมีความแบบโอวัลตินผงอะกรุบกรุบกรอบกรอบๆคืออร่อยอะคือเข้ากันหมดเลย นี่สั่งหวานปกติมานะทุกคน ซึ่งมิวว่าแบบมันโอเคแล้วอะไม่ต้องสั่งหวานน้อยเลย คือใครที่ชอบกินแบบเข้มๆโกโก้เข้มๆช็อกโกแลตเข้มๆนี่แกต้องชอบแน่นอน เข้าใจแล้วทำไมคนรีวิวชานกฮูกชอบกันเยอะมาก คือมันอร่อยอะแล้วคุณภาพคือดี ราคาคือถูกเวอร์แก มันจะไม่ชอบได้ไง ว่าจะเอาช้อนมาตักกินครีมชีสแต่ไม่ทันแล้ว คือดูดหมดแล้วดับเบิลช็อกอร่อยเข้มข้นสมชื่อจริงๆ ใครยังไม่เคยลองเมนูนี้ของชานกฮูกแนะนำว่าให้ไปลอง คืออร่อย คือคุ้มจริง